ทำไมต้องมีการ รดน้ำนะครับ รดน้ำทรายนะครับที่อยู่ใต้ฐานรากนะครับ เหตุผลในการรดน้ำทรายนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ คอนกรีตของเรานะครับสูญเสียน้ำ ที่เกิดจากทรายดูดลงนะครับ ดูดลงไป แต่ถ้าเรา รดน้ำทรายแบบให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็อัดให้แน่นๆนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับเพื่อเวลาเราเทคอนกรีตไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตหยาบหรือว่าคอนกรีต strength 240 280นะครับคอนกรีตเราก็จะไม่ได้ทำการ สูญเสียน้ำนะครับ ถ้าคอนกรีตสูญเสียน้ำก็จะเกิดการแตกร้าวได้ง่ายสำหรับ ผิวคอนกรีตนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกทั้งผิวแตกทั้ง ที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ สำหรับทีมงานของเรานะครับนี่ก็จะรดให้ชุ่มทุกฐานนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากทีมงานครับ